นี่ ทำไม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรียกมันดิหมาน้อยหมาน้อยมานี่
เนี่ย อะไร
มานี่
อันนี้
มานี่
มานี่
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
มานี่แล้ว
เออมานี่เร็ว มานี่เร็ว
มานี่แล้ว
มานี่เร็ว
ไหนไหนฟันดูด้วยไหน
มานี่เร็ว
โอ้คือตัวใหญ่ อุ้ยมาแล้ว
ตัวนี้มันดื้อเลย
จับจับจับ
อ่าจับครับผม จับแล้วจับแล้วพ่อจับแล้ว ไหนหนูจับด้วย
เอ้า
ตัวนี้มันดื้ออีดีมันบ่ยอมง่ายๆเลย ตัวนี้ได้อยู่
มันคือตัวใหญ่เลยวะ
โอ้มันกินข้าวบ่อย่างเก่งเลย
เอาไหม เฮ้ย อุ้มมาเลยอุ้มเอา ไหนอุ้มเอา
จับ
อ่าจับครับผม
จับหัวมัน จับหัวมันเออ
เฮ้ย โอ้สีใหญ่กว่าคนนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กินเก่งก็อย่างนะ
สวัสดีค่ะ
ไปไปอยู่ด้วยกันอุ้มมาเลยไปอุ้มเอา ไป อุ้มมาเลย
เอ้า
ไปละ มานี่ก่อน
โอ้
เออมานี่ก่อน
มานี่
นี่กัน
มานี่
อันนี้
มานี่ก่อน <laughs> รู้มันหยอกกันอยู่ข้างในมันกัดทำกัน
อะไรเนี่ย
<laughs> ไปละ
บ๊ายบาย
ใช่